เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2516 ตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกองบัญชาการตำรวจนครบาล ออกติดตามจับกุมคดีเป็นที่สนใจของประชาชน และความผิดอันเกี่ยวกับการกำหนดผลการแข่งขันกีฬา หรือล้มมวย โดยเฉพาะกีฬามวยไทย อันเป็นกีฬาประจำชาติ ส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของประเทศ การกระทำดังกล่าวยังเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาวงการกีฬาเป็นอย่างมาก สืบนครบาลโดยได้รับการร้องเรียนจากประชาชน ให้ทำการสืบสวนสอบสวนคู่ชกระหว่างเสาเอก อ.อัจฉริยะ ขึ้นชกกับดีเซลเล็กบิวเจซีในศึกยินดีเพชร ในพิกัด 122 ปอนด์ เวทีมวยราชดำเนิน พบความผิดปกติของเสาเอก อ.อัจฉริยะอย่างชัดเจน พลตำรวจโททิติแสงสว่าง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดจับกุม กองกำกับการสืบสวน 2 กองบังคับการสืบสวนสอบสวน กองบัญชาการตำรวจนครบาล จับกุมตัวนายทิติวัฒน์ฟูกลิ่นอายุ 22 ปี ย่านเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2516 ที่ผ่านมา ข้อหาห้ามมิให้ผู้ใดให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดแก่นักมวยหรือผู้อื่น เพื่อจูงใจให้นักมวยทำการล้มมวย โดยพฤติการในการกระทำความผิดเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2516 ณ ค่ายมวยอ.อัจฉริยะได้ส่งตัวเสาเอกอ.อัจฉริยะขึ้นชกกับดีเซลเล็กบิวเจซีในการศึกยินดีเพชรในพิกัด 122 ปอนด์ ณ เวทีมวยราชดำเนิน ซึ่งก่อนการแข่งขันทัศนคติของเซียนมวยและนักวิจารณ์ให้มุมมองวิเคราะห์ว่าจากทั้งสถิติและฝีมือ ชั้นเชิงในการชกที่ผ่านมาเสาเอกมีโอกาสเป็นฝ่ายชนะมากกว่า เมื่อถึงเวลาการแข่งขันมีการชกกันทั้งหมด 5 ยก โดยในระหว่างการแข่งขันยกที่ 1 ถึง 3 วิธีการชกของเสาเอกก็มีการออกอาวุธและป้องกันตามปกติเหมือนฟอร์มการชกที่ผ่านมา เสาเอกเป็นฝ่ายออกอาวุธได้มากกว่าจนเริ่มชกยกที่ 4 ถึง 5 เสาเอกไม่ค่อยออกอาวุธใส่คู่ต่อสู้ และไม่พยายามป้องกันตอนที่คู่ต่อสู้ออกอาวุธใส่ จนกระทั่งถูกคู่ต่อสู้ออกอาวุธทำคะแนนได้มากกว่าอย่างเห็นได้ชัด จนจบการแข่งขันยกที่ 5 ผลปรากฏว่าเสาเอกอ.อัจฉริยะเป็นฝ่ายแพ้คะแนนดีเซลเล็กบิวเจซีต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ทำการสืบสวนจนทราบว่านายทิติวัฒน์ฟูกลิ่นมีส่วนเกี่ยวข้องในการจูงใจให้นักมวยทำการล้มมวยจึงได้รวบรวมหลักฐานและขอหมายจับ โดยจับกุมนายทิติวัฒน์ได้ที่บริเวณหมู่บ้านสวนทองวิลเลจจังหวัดนนทบุรีพลตำรวจตรีธีระเดชธรรมสุธีผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่ากลุ่มของกระบวนการล้มมวยซึ่งนำความเสื่อมเสียชื่อเสียงมาสู่วงการกีฬาของประเทศไทยซึ่งเป็นกีฬาประจำชาติโดยขณะนี้ทางสืบนครบาลได้ดำเนินการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขยายผลการจับกุมกระบวนการเหล่านี้ให้หมดไปโดยหากตรวจพบว่ากลุ่มบุคคลใดมีการกระทำที่ผิดกฎหมายก็จะรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปทุกราย